สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ สอง พฤศจิกายน ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมาต่างพากันปิดทำนิวไฮ โดยได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานและหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการเปิดเศรษฐกิจ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สถาบัน ไอ เอส เอ็ม มีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐในเดือนตุลาคม ออกมาชะลอตัวลงสู่ระดับ หกสิบจุดแปด แต่ยังคงสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ หกสิบจุดห้า โดยได้รับผลกระทบมาจากการปรับตัวลงของคำสั่งซื้อใหม่ ซึ่งแตะระดับต่ำสุดในรอบ สิบหก เดือน ซึ่งก็สอดคล้องกับการรายงานของ Markit ที่ระบุว่า ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐปรับตัวลงสู่ระดับ ห้าสิบแปดจุดสี่ ในเดือนตุลาคม ซึ่งถือเป็นระดับต่ำที่สุดในรอบ สิบ เดือน จากระดับ หกสิบจุดเจ็ด ในเดือนกันยายน โดยมีสาเหตุมาจากการขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตค่ะ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมของเฟดในวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายนนี้ ท่ามกลางกระแสคาดการณ์ที่ว่า เฟดจะประกาศปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี ในการประชุมดังกล่าวค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา ปิดบวกที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยได้แรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน รวมถึงคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งได้ช่วยหนุนหุ้นในกลุ่มธนาคารค่ะ โดยดัชนียูโรสต็อก หกร้อย ปิดบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกไป ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดตัวผสมผสาน โดยดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวลง ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวลง ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ โดยสาเหตุมาจากความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่จะส่งผลกระทบต่อภาคบริการและภาคการท่องเที่ยวในประเทศจีน ประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ออกมาชะลอตัวลงค่ะ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิปิดบวกไป สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือน ขานรับชัยชนะของพรรคร่วมรัฐบาลในการเลือกตั้ง ซึ่งสร้างความหวังแก่นักลงทุนว่าจะทำให้เกิดเสถียรภาพทางการเมืองและการกระตุ้นเศรษฐกิจที่คาดว่าจะมีวงเงินสูงถึงหลายสิบล้านเยนค่ะ ขณะที่ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดส แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index ปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นำโดยแรงเทขายหุ้นในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวกไป ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวกไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ขานรับความหวังที่ว่าความต้องการใช้น้ำมันจะฟื้นตัวขึ้น ในขณะที่หลายประเทศทั่วโลกเริ่มกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยเริ่มซื้อทยอยสะสมหลังจากตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด วัน ยู จี จี กองทุนเปิดทหารไทย ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด Principal อี ยู อี คิว และกองทุนเปิด Principal G Clean ที่ได้รับผลดีจากแผนการลงทุนพลังงานสะอาดของประธานาธิบดีโจไบเดน และอีกหลายประเทศทั่วโลก และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ